โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้กับ Yulgang Mobile ครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำคอนเทนต์นะครับในส่วนของการเตรียมของการที่เราจะขึ้นเลเวล70นะครับณช่วงนี้เนี่ยทุกคนน่าจะไต่เลเวลกันให้ขึ้นเลเวล70และเลเวล70ครับเราจะทำของอะไรบ้างครับผมและเราจะทำค่าป้องกันของเราเนี่ยให้อยู่ประมาณไหนนะครับเราถึงจะสามารถไต่เลเวลจาก70ไปหา80วันนี้นะครับก็จะเป็นไกด์ในส่วนของการทำของการตีบวกนะครับและเราจะทำของเซตไหนกันแน่นะครับในการที่เราเนี่ยจะทำช่วง70นะครับไปหา80นั่นเองซึ่งเอาง่ายๆครับก็คือตั้งแต่เลเวล60อะไปหา80แล้วกันนะครับเพราะว่า70เนี่ยเอาง่ายเลยครับมันคือทางผ่านนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะไม่ค่อยทำของ70นอกจากมันจะ drop มานั่นเองนะครับผมเพราะว่าการทำของเนี่ยมันจะค่อนข้างสิ้นเปลืองทรัพยากรของเรานะครับและวันนี้นะครับจะพาเพื่อนเนี่ยไปไกด์ว่าจะต้องทำอะไรบ้างเตรียมของอะไรบ้างเตรียมยันอะไรบ้างครับในการทำของต่างๆทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆสายงบน้อยละกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้3ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ8บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ8บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา35บาทครับผมเอาละครับเรามาเริ่มแรกกันเลยแล้วกันนะครับผมณช่วงนี้เนี่ยทุกคนก็จะไต่ขึ้น70แล้วก็จะไปหา80นะครับคือสิ่งที่เราทำอ่ะเราทำมาตั้งแต่เลเวล60แล้วนะครับพอเราขึ้นมาเลเวล60เนี่ยเราก็จะไปทำการทำ craft ของแดงนะครับซึ่งเราก็จะทำการ craft ของแดงเซต60เนาะก็อย่างที่บอกครับเซต60เนี่ยเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วขึ้นไปเปลี่ยนตอนที่เป็นเลเวล80นั่นเองครับซึ่ง70เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ทำนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเราต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรอ่ะถ้าเราเล่นสายงบน้อยจริงๆอ่ะเราจะไม่มีงบประมาณในการทำของครับเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เยอะใช่ไหมครับหนึ่งก็คือในส่วนของการซื้อยันอ่ะเราต้องได้ซื้ออยู่แล้วนะครับยันมาทำการตีบวกของเซต70แล้วก็ในส่วนของหินออฟนะครับที่เราจะยัดออฟอย่างเช่นซึ่งอย่างที่บอกครับเวลาเรายัดเข้าไปเนี่ยของพวกนี้เนี่ยถ้าเราไปเปลี่ยนเซตใหม่นะครับมันก็จะหายไปใช่ไหมนั่นแหละผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับไม่ต้องทำของเซต70นะถ้าเราใส่ของเซต60ครบแล้วเรา drop ในส่วนของหินป้องกัน6เนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเก็บไว้เลยนะครับไปทำในส่วนของเซต80เลยจบๆไปเอ๊ะงั้นหลายๆคนนะครับก็ถามว่าเอ้าเราขึ้น70เนี่ยเราจะฟาร์มไหวไหมตอนที่เราใส่เซต60นะครับซึ่งมันก็มีวิธีนะครับในการทำว่าเราไหวอยู่แล้วนะครับผมซึ่งเราจะใส่ของเซต60นี่แหละทำยังไงให้มันไหวนะครับอย่างที่บอกครับก็คือค่าป้องกันเนี่ยทุกคนนะครับตอนที่จะขึ้น70เนี่ยต้อง700 up หมดแล้วนะครับผมก็คือค่าป้องกันต่างๆเนี่ยต้อง700 up การที่จะทำค่าป้องกัน700 up เนี่ยอย่างที่บอกครับตอนนี้เนี่ยถ้าใครมีเสื้อนะครับของ60เนี่ย บวก7อยู่แล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยดีนะครับเพราะว่าบวก7เนี่ยมันจะได้ค่าป้องกันเยอะซึ่งผมแนะนำนะครับให้เราเนี่ยทำเสื้อเซต60เนี่ยตั้งแต่บวก7ไปหาบวก10นะครับใครทำได้บวก10ยิ่งดีนะครับผมตรงนี้เนาะมันก็จะไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปทำเสื้อแดงเลเวล70นะครับผมถ้าใครทำได้นะก็ถ้าได้บวก8เนี่ยก็ดีแล้วนะครับก็สามารถฟาร์มเลเวล70ไปหา80ได้เลยซึ่ง70เนี่ยมันคือทางผ่านอยู่แล้วนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนเซตไปเปลี่ยนของเพื่อเปลืองทรัพยากรของเรานะครับก็วิธีการเตรียมอ่ะก็อย่างที่บอกครับหนึ่งก็คือหินออฟเนาะที่เราจะต้องเตรียมไปตอนที่เราจะ80นะครับเรานะครับถ้าจะตีบวกจริงๆให้เราตีบวกเสื้อนะครับเพราะว่าเสื้อเนี่ยมันจะได้ในส่วนของค่า def นะครับผมค่า def เนี่ยเยอะที่สุดแล้วตีบวกเนี่ยตียังไงให้ติดนะครับอันดับแรกเนี่ยก็คือให้เราตีบวก3ก่อนก็ได้นะครับผมตีให้ขึ้นบวก3จากนั้นนะครับเราก็หายันนะครับยันเนี่ยมันก็จะมียันอยู่2แบบนะครับยันกระโดดนะก็เราก็จะไปลุ้นบวก6นะครับผมประมาณนั้นนะ คืออย่างที่บอกครับใครที่มีงบประมาณอ่ะใครที่มีงบประมาณนะครับผมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าใครที่มีงบประมาณแล้วกันเพราะว่ามันจะมีในส่วนของซึ่งมันจะมียันที่เราจะสามารถซื้อได้นะครับผมเขาเรียกว่าเป็นการสะสมในการเติมนะครับผมมันจะให้ยันตรงนี้เรามาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งยันตรงนี้ก็จะเป็นยันสะสมในการเติมนะครับเราก็จะสามารถรับได้อยู่แล้วนะครับผมตรงนี้เนาะก็ถ้าใครเติมนะช่วงประมาณพันกว่าๆเนี่ยก็จะมีการเสริมพลังนะครับที่การันตีบวก6เลยนะครับเราก็ต้องทำตีให้ถึงบวก5นะพอเราทำตีถึงบวก5การทำตีบวก5เนี่ยไม่ยากครับผมอ่ะผมจะไล่ step ไปเลยนะครับผมถ้าเราตีมาถึงบวก5นะสมมุติว่าเราตีถึงบวก5เนี่ยผมแนะนำให้เราใช้ยันตรงนี้นะครับมันจะคุ้มกว่าเพราะว่ามันไม่แตกนะครับอุปกรณ์เราไม่แตกมันก็จะกลับไปเป็น3เหมือนเดิมเราก็จะวน loop อยู่อย่างนี้นะครับวน loop อยู่อย่างนี้แหละให้เราเตรียมยันตรงนี้ไว้ถ้าใครใช้หมดก็สามารถเข้าไปซื้อที่ ใน shop ได้นะครับหรือถ้าเราตีขึ้นมานะครับถ้าเราอยากจะทำให้ตีบวก5เนี่ยแนะนำนะครับอันดับแรกนะให้เราตีเสื้อของเราเนี่ยขึ้นมาที่บวก3ก่อนนะครับแล้วไปลุ้นนะครับยันกระโดดตรงนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ใน shop นะครับราคาถูกอยู่ก็ สามารถลุ้น 1-3 ได้นะครับถ้ามันติดผมแนะนำว่าการที่ทำให้มันติดเนี่ยแนะนำนะครับให้เรามียันอย่างน้อยก็คือยันโชคนะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับเพื่อบวกเปอร์เซ็นต์นะอย่างที่บอกครับการที่จะตีบวกนะอย่างเช่นเราจะตีให้ติดนะครับผมมันก็บวก6เนี่ย 15% ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราใส่ยันเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีโอกาสติดนะครับผมซึ่งมันมีโอกาสสูงแหละเอาง่ายๆนะครับผมถ้ามันติดบวก5นะครับเราก็กระโดดอีกทีนะครับกระโดดตรงนี้นะครับผมใช้ใบนี้กระโดดนะถ้ามันติดก็คือลุ้นบวก8เอาง่ายๆครับผมโอเคนะอันนี้ก็คือเป็น step นะครับในการตี ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราตีถึงบวก5และเราอยากจะการันตีบวก6มันก็ต้องใช้ยันตรงนี้แหละที่ผมบอกนะครับผมนี่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะครับผมมันเป็นยันในการสะสมการเติมนะครับเติมเงินสะสมนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับผมถ้าเราเติมเงินถึง 3,000 เนี่ยเราจะได้รับยันนี้นะครับนี่การันตีเป็นบวก7นะครับผมการันตีบวก7นะก็คือจะใช้ตาม step อะ step มันจะเป็น step นะครับจากบวก5เป็นบวก6บวก6เป็นบวก7ประมาณนี้นะครับผมถ้าเราจะลุ้นบวก10นะแล้วเราไปกระโดด1-3ไปหา10เราก็จะทำวน loop อยู่อย่างนี้นะครับกลับไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็จะเป็นหลักการนะครับแต่ถ้าเราจะซื้อพวกยันกระโดดนะครับยันกระโดดก็สามารถเข้าไปใน shop ได้นะครับแบบที่1นะครับก็คือแบบนี้นะแบบนี้เนี่ยก็คือกระโดดแล้วถ้ามันไม่ติดก็จะกลับไปเป็นบวก3เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เนี่ย220นะครับผม220นะก็จะแพงหน่อยนะครับผมตรงนี้แล้วก็อีกยันหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถซื้อรายวันได้ก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อรายวันเลยเพราะว่ามันถูกอยู่นะครับถ้าป้องกันเนี่ยอันละ30หยวนนะครับก็ถือว่าถูกนะประดับก็เหมือนกันนะครับอาวุธก็เหมือนกันก็สามารถซื้อได้นะครับหรือเราจะใช้อีกยันหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับเสื้อเนาะเสื้อเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะเสื้อเลยนะครับยันนี้เนาะก็จะสุ่ม 1-3 เหมือนกันนะครับยันนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้ก็ราคาจะถูกลงมาก็เป็น150แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะได้ค่าป้องกันเพิ่มขึ้นเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมไปหาประดับด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นประดับแดงของเลเวล60เนี่ยถ้าเราตีบวกนะครับยิ่งเราตีบวกสูงเนี่ยพลังป้องกันของเราก็จะได้เยอะเห็นไหมครับของผมเนี่ยตีบวก7นะครับก็จะได้พลังป้องกันมา18นะครับผมตรงนี้เนาะก็อันนี้เนี่ยผมตีแบบว่าใช้ใบการันตีนะผมใช้ใบการันตีนะครับซึ่งเวลาเราตีบวกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีแพ็กกระโดดนะครับอันนี้ต้องใช้เงินนะครับผมอันนี้ต้องใช้เงินจริงๆพวกนี้นะใครเพื่อนๆเนี่ยเห็นคนที่มีบวกสูงๆเนี่ยคือไม่ต้องห่วงครับเขาเรียกว่าเงินอย่างเดียวครับผมก็คืออาศัยแพ็กเด้งนะครับพวกประดับแดงเนี่ยเราจะไปทำเลเวลไหนผมแนะนำว่าทำเลเวล60นะครับจะดีกว่าซึ่งถ้าเป็นพวก35เนี่ยเราไม่ต้องใช้ยันนะครับไม่ต้องใช้ยันการันตีก็ได้นะครับเก็บไว้รอนะครับเก็บไว้อย่างอื่นดีกว่าเก็บไว้ทำตัวอื่นนะครับจะคุ้มกว่าก็ถ้าจะเริ่มทำจริงก็60นะครับเพื่อดันตัวเองเนี่ยไป80เพราะว่า80เนี่ยเราจะเริ่มทำของใหม่ 3,600 ก็จะได้นะครับบวก7ไป8เห็นไหมครับมันเป็น step ของมันอยู่นะครับอันนี้เป็นหลักการในการขายของนะครับของตัวเกมนะประมาณนี้นะครับถ้า 7,500 เห็นไหมครับ7ไป8นะครับผมนี่นะ7ไป8อ่ะทั้งชุดถามว่ายันการันตีพวกนี้เนี่ยเราจะไปใช้ตอนไหนก็ผมแนะนำว่าถ้าจะทำจริงๆอ่ะ ให้เราทำช่วง 60 ก็ได้นะครับ เพราะว่า 60 ไปหา 80 เนี่ยมันจะตึงหน่อยนะครับมอนมันจะตีแรงก็ใช้ยันพวกนี้เนี่ยตอน 60 ก็ได้นะครับ แล้วก็เหลือไว้ไปทำจริง ๆ จังๆอ่ะตอน 80 นะครับตอนเลเวล80 เนี่ยเราจะได้ทำแบบจริงๆจังๆนะครับ เราจะเปลืองงบประมาณ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ให้เราเนี่ยทำการขายของให้ได้นะครับผมแล้วก็เก็บสะสมนะครับ ตรงนี้เนี่ยอย่าไปใช้เยอะนะ ในส่วนของเงินหยวนนะครับอย่าไปใช้เยอะเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งบูบามนะครับถ้าบูบามเนี่ยเราก็จะได้เติมเพิ่มนะครับประมาณนี้ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ